ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ทำ ครับ อ๋อ Dew ครับไม่ใช่ก้อครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาร่วมทริปนี้ด้วยกันนะ แล้วก็ขอขอบคุณนิตยสารแคสด้วยนะครับ ที่ เชิญพวกเรามาถ่ายหนังสืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้มาเที่ยวที่ประเทศฮ่องกง และก็ได้มา จับจ่ายใช้สอยนะครับ จนหมดไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมใครหมดไปเกิน ห้าพันมั้งครับ ห้าพัน บาท ครับผมก็ได้มา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ด้วยนะครับ ได้เอาบุญเอาพรเอาอะไรกลับบ้านไปด้วย แล้วก็ได้เอาความสนุกความ อิ่มเอมใจความ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นสิ่งที่ดีกับทุกคนกับประเทศไทยด้วย และอยากให้ทุกคนจดจำทริปนี้ด้วยนะครับผมพูดเป็นทางการไม่ค่อยเก่งนะ ครับผมขอบคุณครับ อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกด้วยกันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ร้องต้องขอโทษทุกคนด้วยเมื่อกี้ที่ให้ทุกคนหิวข้าวตอนเย็นกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แต่ว่าทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้นนั่นเอง <laughs> แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ ที่ได้มาด้วยกันในครั้งนี้เพราะว่าเห็นรอยยิ้มของทุกคนตลอดเวลาเลย แล้วก็ทำให้กิ่งยิ้มได้ไปด้วยอีกคนนึงนะคะ ก็หวังว่าจะเจอกันอีกโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหนังสือแคสด้วยนะคะ ที่ให้กิ่งได้มาถ่าย ขอบคุณค่ะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมผมฟุกนะครับ เดี๋ยวคนชอบสับสนกับพี่บี้นะฮะไม่ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเอ่อแฟนคลับนะครับ ของพวกเราทั้งสามคนเลยนะครับ ที่ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ให้มีเอ่อทริปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทางนิตยสารแคสก็เล็งเห็นนะครับว่าเอ่อ เล็งเห็นนะฮะเป็นทางการนะฮะเดี๋ยวขอติดกระดุมนิด นะครับ ก็ไงต้องขอบคุณมากๆนะครับผมอันไหนก็เอ่อบางทีพวกเราสามคนก็ อยากจะเข้าไปอยู่กับแฟนคลับนะครับ แต่ว่าก็ด้วยการที่ว่าเรามาทำงานนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ก็อยากจะให้ได้งานก่อนแล้วก็เอ่อหวังว่าแฟนคลับทุกคนคงเข้าใจนะครับผมก็อันไหนที่ ฮะ แต่แต่สำหรับพี่แบบนี้ก็ผมก็จัดให้ไปหลายดอกแล้ว <laughs>